Guys, welcome you to November, the winter in Thailand. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูแพรรี่นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเดือนเริ่มต้นหน้าหนาวในประเทศไทยนะคะ โดยหน้าหนาวในประเทศไทยนะคะนี่นึกถึงอะไร What do you think about the winter in Thailand? Again, what do you think about the winter in Thailand? For me สำหรับคุณครูแพรรี่นะคะ Number one, cold, cold, C O L D, cold ก็คืออากาศหนาวค่ะ Number two, cloudy, cloudy, cloudy นะคะ คือมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากค่ะทำให้บางวันนะคะ ไม่มีแสงอาทิตย์เลยค่ะ Number three, number three, windy, windy, windy ก็คือลมแรงนะคะ I think windy is the most dangerous in the winter in Thailand because can make very accident, many accident in Thailand. Yes. ก็คือที่พูดไปเมื่อกี้นะคะคือลมแรงเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีผลมากที่สุดในการเกิดอุบัติเหตุนะคะในช่วงหน้าหนาวในประเทศไทยค่ะ ซึ่งสาเหตุผลนะคะตั้งแต่ number one, cold, number two, cloudy, number three, windy สามสาเหตุนี้นะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ เป็นไม่สบายเป็นไข้หวัดในหน้าหนาวกันค่ะป่วยมีอาการไม่สบายนักเรียนจะพูดกับพ่อแม่ว่ายังไงดี จะพูดกับคุณหมอว่ายังไงดีเป็นภาษาอังกฤษ วันนี้ประโยคมีคำศัพท์ที่บอกเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วย หรือว่าอาการเป็นไข้ในฤดูหนาว ที่พบบ่อยมาแนะนำให้นักเรียนลองนำไปใช้กันดูนะคะ โอเค let's go, let's see the word and the sentence. Okay, let's go, let's start the words. Okay, number one, sick, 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 S I C K, S I C K. Again, S I C K, sick คำนี้แปลว่าเป็นไข้นะคะ Number two, number two, fever, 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 fever. Okay, F L E V E R. Again, F L E V E R โดยมีเน้นนะคะ F F F V V V fever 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 คำนี้นะคะแปลว่าเป็นไข้ค่ะ Number three, number three, flu flu F L U F L U again F L U flu คำนี้นะคะแปลว่าไข้หวัดค่ะ ทุกคนเมื่อมาถึงส่วนสุดท้ายของ this clip ก็คือ how I use the sentence how I use the sentence เราจะใช้ประโยคยังไงดี โอเค โดยคำที่บอกอาการเจ็บปวดของเรานะคะ เราจะมีอยู่ 3 pattern ใหญ่ๆ ก็คือ I am แล้วก็เป็นอาการป่วยของเรา I have บวกอาการป่วยของเรา I get บวกอาการป่วยของเรา ส่วนแรกนะคะ I am I am ของเราเนี่ยจะพิเศษหน่อยจะใช้คู่กับ sick I am sick. โอเค repeat after me. I am sick. Again, I am sick ก็คือฉันป่วย pattern ที่ 2 I have I have I have แล้วก็อาการป่วยของเรานะคะ ตัวอย่างถึงตัวอย่างประโยคการใช้ I have กันนะคะ เริ่มต้นด้วย I have sick I have sick I have sick ฉันป่วย ฉันมีอาการป่วย แล้วตัวอย่างต่อมานะคะ I have a fever I have a fever ก็คือฉันมีอาการป่วย ฉันป่วยนั่นเองค่ะ ฉันเป็นไข้นั่นเอง ต่อมานะคะ I have flu I have flu I have flu ก็คือฉันเป็นไข้หวัดนั่นเอง have จบลงไปแล้วนะคะ pattern ที่ 3 I get I get บวกอาการป่วยของเรานะคะ เริ่มต้นด้วย I get fever I get fever ก็คือฉันมีอาการเป็นไข้นั่นเอง ต่อมา I get flu I get flu I get flu ก็คือฉันมีอาการไข้หวัด ฉันเป็นไข้หวัด ถ้าสมมุติว่าเราเห็นเพื่อนนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า เขาไม่สบายหรือเปล่า เราอาจใช้คำว่า What's wrong with you? What's wrong with you?
ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนตอบว่า I am sick, I am sick, I have a fever ก็คือเพื่อนป่วยนั่นเอง ถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนป่วยแล้วก็ว่า to get better, to get better ก็คือขอให้หายเร็วนะ ขอให้หายป่วยเร็วๆ นี่เป็นคำที่ใช้ให้กำลังใจเพื่อนค่ะ โอเค Take care yourself, take care your health รักษาสุขภาพให้ดีนะคะ Goodbye.